ซึ่งผมก็ไม่อยากถอดรองเท้าเป็นคู่ที่4นะฮะแต่เราจะลองดูว่าผมจะตายหรือเปล่า เอ้ยชิบหาย ตาย เฮียมึงลากคอกูงี้เลยเหรอ
สวัสดีแฟนคลับหน้าใหม่ทุกคน ก็ไม่มีอะไรจะบอกมากหรอกเนาะก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้เราด้วยล่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ อย่าลืมกด ติดตามและกดกระดิ่งให้เราด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆยังไงล่ะ คลิปนี้เหมาะกับคนที่อายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่บรรลัยเกินใจ ควรเอามาม่าขนมเครื่องดื่มมากิน และดูไปพร้อมกัน มันใช่เหรอวะ
เอาละนะฮะก็ขอสวัสดีทุกคนทนคุกด้วยครับผมก็พบกับรายการ TOFUKUNG กับเกม misao คุงนะครับผมคนดีดูได้คนขี้คุกก็ดูดีเช่นกันนะฮะวันนี้คุณก็อยู่ในห้องของคีฮีรูมนะฮะซึ่ง part ที่แล้วเนี่ยเราได้กระดิ่งมานะเนี่ยกระดิ่งนี่ได้กระดิ่งได้กระดิ่งมานะซึ่งกระดิ่งเนี่ยผมก็แอบไปดูปอยมานิดนึงนะว่ามันไปทำอะไรนะไม่เหมือน part ที่แล้วนะ ฮะแล้วผมตอนเล่นล่าสุดเนี่ยนะครับผมลืมถ่ายไปว่าผมขึ้นไปห้อง เขาเรียกว่าห้องอะไรอะห้องสูงสุดของนั่นน่ะเขาเรียกตึกบน ห้องอะไรวะดาดฟ้านะได้เมล็ดพันธุ์มานะเป็นเมล็ดพันธุ์ นี่เราต้องปลูกครับผมยังไม่ได้ปลูกเลย แล้วคือไงต่อนะน่าจะต้องเอาตักน้ำขึ้นมานะฮะโอเคเราก็จะไปตักน้ำขึ้นมากันเลยนะฮะ ด้วยความไม่ชักช้าเสียเวลา นะ ตักน้ำก่อนนะตักน้ำก่อนนะฮะ ฮะไม่ใช่ชั้นนี้ดิ กูเชื่อว่าไม่ใช่ชั้นนี้แน่นอนนะฮะเราขึ้นไปแล้ว ขออนุญาตเอาเมาส์หลบนะฮะเป็นเพื่อเป็นการไม่เสียมารยาท ห้องนี้เอาน้ำได้ไหม ห้องนี้เปิดน้ำไม่ได้เลยนะฮะ โอเคเราก็ต้องไปห้องนี้ เพื่อเฮ้ยเลือดไหลเลือดเต็มเลย แล้วห้องไหนมันมีห้องน้ำวะ ชิปหายแล้วฮะชิปหายแล้วไงล่ะ กรอกนี่ไงตักน้ำมาเลย น้ำส้วมน้ำส้วมเนี่ยใช้น้ำส้วมในการ อะไรอ่ะในการรดน้ำต้นไม้อ่ะเป็นอะไรที่โคตรเฟี้ยวเชื่อผมสิครับ มันไปห้องนี้มันไม่โอเคอ่ะเดี๋ยวนะเราหาห้องก่อนนะ ห้องไหนโอเควะอันนี้เป็นห้อง F1 นะไม่มีอะไรเลย กลับดีกว่าฮะห้องมันมี2ประตูเว้ยแต่ออกมาประตูเดียวผมก็ไม่เข้าใจคนออกเกมออกแบบเกมเหมือนกันนะ งงนะงงเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปสิ่งที่เราตอนนี้เรามีไอ้นี่นะฮะ อยากให้มันจบใน part นี้เลยเป็นไม่ได้อยากให้จบ part นี้จริงๆ ก็จะพยายามเล่นให้มันจบนะฮะเพราะว่าจะได้ไปทำโปรเจกต์อื่นต่อนั่นเอง ขึ้นไปด้านบนครับด้านบนมีอะไรไหมด้านบน ดาดฟ้ามันจะมีน้ำเหรอ คิดมันก็น่าคิดนะแต่มันจะมีจริงๆเหรอมันไม่น่ามีนะ เราจะลองขึ้นไปก่อนไหมขึ้นไปก่อนแล้วกัน ทีละอย่างอะต้องทีละอย่างจริงๆกูเสียวโดนอะเดี๋ยวนะ save ก่อน ผมเห็นคน3คนนะนั่งอยู่ตรงนั้นนะผมก็ไม่กล้าไปยุ่งครับเป็นรองเท้า3โลง ซึ่งผมก็ไม่อยากถอดรองเท้าเป็นคู่ที่4นะฮะแต่เราจะลองดูว่าผมจะตายหรือเปล่า เอ้ยชิบหาย ตาย เชี่ยมึงลากคอกูงี้เลยเหรอ เชี่ยเอาวะ <laughs> เกมนี้ตายง่ายมากนะฮะตายง่ายมาก ห้องดาดฟ้าก็เอากู โอ้โหเสียง ไม่มีอะไรเลยฮะโอ้สุดยอดไปเลย อ๋อใช่ผมนึกออกแล้วห้องนี้มันมีนี่อยู่ น่าจะห้องครัวนะฮะที่จะเอาน้ำได้ใช่ไหมเดามันมีห้องเดียวแล้วที่มันจะมีน้ำให้เรากดอ่ะ มันมีน้ำห้องเดียวแล้วจะมีไหมวะอ๋อนั่นไงนั่นไงเจอแล้วนี่เอาได้นะ ไม่ใช่แล้วกูจะเอาน้ำตรงไหนนะ ต้องการน้ำเว้ยเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีน้ำเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้จริงๆนะ น้ำตรงไหนได้บ้างอ่ะ กูอยากได้น้ำอ่ะตรงนี้อยากได้น้ำมาก ไม่มีน้ำเลยอ่ะ จะรอดไหมเนี่ยอันนี้ห้องพยาบาลนะห้องพยาบาลไม่มี น้ำเหมือนกัน ควรเคลียร์ทีละอย่างใช่ไหมกูคิดอย่างนี้นะกูคิดว่ากูควรเคลียร์ทีละอย่าง มึงฆ่ากูตอนที่แล้วไอ้หน้าไอ้หุ่นเหี้ยนะเดี๋ยว ไปเอาอันนี้ก่อนแล้วกันฮะ อันนั้นเลยเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน ไปเอาไอ้นี่ก่อนไปเอาไอ้นี่ก่อนไปเอาเขาเรียกว่าอะไรวะ ไปเอาชิ้นส่วนบางอย่างของไอ้นี่มาก่อนนะ ห้องนี้ห้องนี้อย่าหนีบกูนะไอ้สัตว์หนีบต่อยนะ เนี่ยเรามีกระดิ่งไว้มันเป็นกระดิ่งไล่ผีดูนะ มึงจะทำไมอ่ะ การแม่งไป ไล่เหมือนผีเลยตายหาเรียบร้อยฮะกระดิ่งแตก ห้องนี้เหมือนห้องคุกเป็นห้องตุ๊กตา ไอ้เหี้ยไม่เล่นแดมมันอะ โอ้โหสุดยอดไปเลยนะฮะ เสียงเคาะนี่มึงก็เคาะจริงๆเลย ตุ๊กตาตัวนี้สวยมากเลยอ่ะ เขากำลังใส่ชุด เสื้อคลุมสีแดงอยู่แต่ว่าชุดนี้เนี่ยมัน ไม่มีเชือกร้อยเลยนะ นี่มันเป็นยูนิฟอร์มของพวกเราอย่าบอกนะว่า คุณได้ชุดสกปรกสกปรกมานะฮะ เฮ้ยมีผู้ชายกำลังหลับอยู่ตรงนี้นะฮะ ทุบแม่งไอ้สัตว์ ใครไม่รู้ฮะ เสียงดื้อๆหน่อยเฮ้ย ฟิสต็อป ไอ้นั่น ฉันไม่เคยที่จะได้เจอกันเลยแต่ว่านั่นมันไม่ใช่ปัญหาอะไรหรอกฉันจะคอยดูเธอตลอดนะ อย่าบอกนะว่านี่คือตัวกูอีกตัวหนึ่งอะตัวตนอีกตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ใช่เหรอวะอันนี้ตุ๊กตาตรงนี้มันจะ โอเคฮะเดี๋ยวไปนู่นก่อนนะ ได้ของมา1ชิ้นแล้วฮะอันนี้ได้อะไรมา ตอนนี้เหลืออีก2อย่างเท่านั้นนะฮะ พยายามจะเคลียร์วันนี้ให้จบ จะได้ไปทำอย่างอื่น แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาแล้วนะผมนะซดไอ้นี่ก่อนซดอิชิตันอีกหนึ่งอึก โอเคนะฮะ เราก็เคลียร์มาละ เราได้ ของมา4อย่าง เหลืออย่างเดียวกูจะไปเอาน้ำจากไหนวะนั่งคิดแล้วแม่งนั่งหงุดหงิดว่ะเอาน้ำมันเอาจากไหนวะเนี่ย ห้องนี้มันไม่มีน้ำอ่ะ เอาจากกระโหลกเนี่ยเปิดกระโหลกแล้วเอาอะไรเงี้ยเจริญพรเถอะโยมไปเดี๋ยวไปชั้นอื่นนะผมรู้แล้ว เอาละนะผมตอนนี้นะฮะเราได้คำตอบและทางออกของเรื่องนี้แล้วนะฮะว่าทำยังไงนะคือไม่ต้องไปหาน้ำรถ ไม่ต้องทำอะไรเลยเดินมาแค่นี้ เดิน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 มาเดินมาชั้นสองนี่เดินเดินลงมาชั้นสองเอาเหี้ยแม่งไปชั้นสี่เดินลงมาชั้นสองอ่ะไม่ต้องทำอะไรเลย จริงๆไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเลย เดินลงมาชั้นสองครับทำไงต่อเข้าห้องสมุดเว้ยเข้าห้องสมุดห้องสมุดแล้วทำไงต่อครับทำไงต่อเข้ามาห้องนี้ เดินลงมาปึ๊บกด save ใส่ไอ้เหี้ยนี่ลงไปฟึบแค่นี้ ไม่ต้องทำอะไรเลย เดินเข้าเดินออกโต What the fuck ไม่ต้องมีอะไรเลย เดินเข้าเดินออก มันทำเหี้ยอะไรเลยครับโอ้โห อะไรอ่ะ ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเลย ต้นไม้มหัศจรรย์ครับ แล้วดูพื้นดูไอ้นี่พอ ตรงสีตรงนี้ เอาดอกไม้วางอ่ะ วางไว้ไม่เอา ไม่ใช่สีที่ต้องการทำไงทำงี้กดเดินมาปุ๊บทำงี้ กด save ห้องนี้กันต่อนะผมธุระยังไม่เสร็จอย่าเพิ่งนับศพทหารนะฮะ อะไรกูไม่ไปช่วยมึงหรอก เฮลเฮ้ยห้องเปลี่ยนสี อะไรมึง เนี่ยเปลี่ยนสีดอกไม้ ไม่พอใจสีดอกไม้กูเข้าใจ วิ่งวิ่งวิ่งครับทุกคนวิ่ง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  อุ้ยเฮียแม่งเฮียยังจะไล่มาอีกอ้าวโอ้ยเฮียไล่กูอีก โอ้โหเป็นอิดเลยสัตว์โอ้โหเฮีย แป้งโคโดโมะ วิ่งติดก็ไม่ได้ ไอ้เฮียโคโดโมะเลยสัตว์เอ้ย แม่งตึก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 ไม่มีจังหวะให้กูได้แบบพักหายใจกันเลยทีเดียวเชียวมาไอสัตว์กูจะจบ part นี้ วันนี้ part นี้มันต้องจบ มา มึงตามมาเลยตามมาเลยมึงตามมาเลยมึงตามมาเลยมึงตามเฮียมึงเดินดิโอ้โหไอ้เฮียมึงติดแล้ว โอ้โห มึงอะไรนักหนามึงจะไม่จบใช่ไหมกูไม่ยอมแพ้ นี่กูทำเป็นดอกสีขาวสำเร็จละ เอ๊ะแล้วกูต้องวิ่งหนีทุกตาเลยเหรอพูดจริงปะเนี่ย อย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกูโอ้ยกูต้องเดินตรงใช่ปะสรุปน่ะน่าจะต้องเดินตรงอย่างเดียว เดินตรงก็เดินตรงมันเลี้ยวไม่ได้อยู่แล้วนี่หว่าเออกูตรงก็ได้ ไอ้เหี้ยมึงมีมือข้างไหนเปิดประตูวะไอ้เหี้ยกูงงมากเลย มึงเอามือข้างไหนเปิดประตูวะ ไอ้เหี้ยแม่งเร็วอะเร็วก็เร็วเกินอะ อย่าไปเลยไอ้เหี้ยควย อย่าตามเข้ามา ไอ้เหี้ยยังจะตามกูอีกอะ ขนาดไหนอะ ขนาดไหนอะเอ้ย เอาดอกไม้มาวางให้เอาไหม โอ้ย เอาไว้เอ้ยดอกสีขาววางไปยังวะ น่าจะ แล้วเราต่อไปเราจะต้องไปห้องอันนี้ ไปห้องA 3จะอยู่ฝั่งนี้ โอ้โหหน้ากระแทกพื้น อันนี้เป็นห้อง A3 นะครับแมงตัวเหี้ยอะไรอยู่นั้น ห้อง A3 โต๊ะฝั่ง2ด้านข้าง ตรงนี้ตรงนั้นตรงนั้นเอ้ยเดี๋ยวมึงจะเดินมาทำไมเนี่ย กวนตีนอีกเดินแบบกวนตีนอีก ลงไปเลย โยนแม่งเลยกูไม่รู้จะเอาหรือเปล่านะฮะแต่ให้ไปแล้วเอาเถอะนะ เอาเถอะนะตัวเองให้เอาไปแล้วนะตัวเองกูให้มึงแล้วนะถือว่าให้แล้วนะครับ อันนี้เป็นห้องนี้ไปยังวะห้องนี้ เดี๋ยวห้องนี้ครับมันห้อง B B จะอยู่ฝั่งไหนเอ่ย D อยู่ฝั่งโต๊ะเหมือนโต๊ะด้านฝั่งซ้ายสุดไม่ฝั่งขวาสุดตรงริม3นะฮะ โอเคถูกไหม วางแม่งเลย มีอะไรเกิดขึ้นไหม พวกเรากำลังรออยู่พวกเรารอบนหลังคานะ ใครไม่รู้ครับรอเราบนหลังคานะหน้าที่เราคือไปหาเขานะฮะไปครับไปครับไปโลดไปโลดไปโลดลงหลังคาบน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 หลังคาที่มึงลากกูลงไปสินะมันคงเครียดแค้นกูมากเลยใช่ไหมล่ะ เอาละนะรอบนหลังคาได้อะไรเขาให้อะไรมาฮะ เยสรวมกลุ่มกันเลยทีเดียวเชียว ขอบคุณมากที่เอาดอกไม้มาวางให้เราอะ พวกเราพบอะไรบางอย่างเพื่อเธอ อะไรอะ ได้โบมาได้โบขาดมานะครับตอนนี้ของครบแล้วนะฮะขั้นตอนต่อไปแล้วผมทำยังไงครับ เดินครับเดินมานี่ครับเดินมานี่ครับ เดินมาจุดนี้นะฮะจุดนี้นะเดินลงมาข้างล่างครับผมตอนนี้ของครบแล้วนะฮะเราทำการไปบูชาของทั้ง6นี้นะฮะ เอาละวางของให้ครบทุกช่องเลย กระถานเชิญแม่งเลยว่า yes sir ตอนนี้ของครบแล้วนะฮะ แต่แปลกนะว่ากุญแจมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยทำไมกันนะฮะเพราะเนื่องจากว่าอะไรวิญญาณยังไม่ครบครับเดี๋ยวเราต้องไปคุยกับมิสเตอร์กาวาระเรานะว่า ทำไมของไม่ครบนะเดี๋ยวเราขออนุญาตปิดเน็ตก่อนนะฮะมันเยอะไปนะ โอเคนะเนื่องจากว่ามันมีวิญญาณนะยังไม่ครบนะฮะในการที่จะบูชาศึกครั้งนี้เราต้องมาคุยกับมิสเตอร์กาวาระก่อนนะว่าทำไมมันไม่ครบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเงี้ยเหรออะ ความโกรธแค้นเงี้ยเหรอ วิญญาณคนตายน่ะมันยังขาดไปอีกหนึ่งดวง นั่นแหละต้องอีกหนึ่งดวงท่านถึงจะปลดปล่อยเธอได้ใครล่ะที่ไอ misao เกลียดนะฮะก็ไปหาตามล่านะฮะ นี่มันสำคัญมากที่ช่วยเธอไว้คนที่เกลียดงั้นเหรอ ง่ายๆครับคนที่เขาเกลียดที่สุดนะไม่มีใครเลยฮะถ้าเกิดคุณจำภาพที่แล้วได้นะฮะมีคนเดียวครับนี่ไอ้เฮียนี่เลยฮะสังเวยแม่งเลยมึงตายมึงตายไปซะ ฆ่าแม่งเลย ไป headshot นี่กูฆ่าแม่งเลยกลับบ้านไปปลุกมะนาวซะมึง นะฮะเขาก็ได้ไปสู่สุคติแล้วไปโอ้ไอ้เหี้ยลากศพไปเก็บไว้ใต้โต๊ะโคตรเท่ เย็ดเคลากศพแล้วไปเก็บไว้ใต้โต๊ะมึงแม่งฆาตกรสมชื่อ นะฮะเขาได้ตายอย่างสุขีอัตตานังปริหารันตุแล้วนะฮะ <laughs> ไอ้เหี้ยฆ่าศพแล้วยัดไว้ใต้โต๊ะมึงแม่งฆ่ายิ่งกว่าฆาตกรอีกไอ้สัตว์ ตอนนี้วิญญาณก็ทำการก็ครบเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเคแล้วผมขั้นต่อไปนะผม โทรมาฉันได้ยินมาว่าน่ะ กาเซชทุกๆอย่างนะมันพร้อมแล้วใช่ไหมอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นน่ะตอนนี้กุญแจทุกอย่างนะมันพร้อมทุกอย่างแล้วพวกเราควรจะช่วย misao กันนะนี่มารวมมาแล้วครับวิ่ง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 เอาละครับอดีตของ misao ก็จะปรากฏกายขึ้นมานะฮะ นี่โดนอีเฮียโมอีโยชิโนะเนี่ยรังแกนะฮะ เธอรู้ไหมว่าฉันจะทำอะไรนะเนี่ยเดี๋ยวฉันจะบอกเธอบอกมาเลยนะ ถ้าเกิดเธอไม่บอกแล้วก็รูปนี้จะถูกลูกนี้จะต้องเผยแพร่กับทุกคนแน่แน่เอาละฉันจะปล่อยเธอไปก่อนนะ ไอ้เฮียเด็กเฮียจัด เยสอะไรอ่ะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะ มึงจะทำอะไร misao อ่ะโดนซ้ำครับ หยุดนะได้โปรด <laughs> นั่นใครนะ อย่าซ่อนออกมา คุณครูคุระตะ เธอมาทำอะไรที่นี่นะฮะนี่เป็นห้องน้ำชายนะ เป็นอะไรอ่ะ อ้าวใจเย็นลงก่อนสิ มีปัญญาเกิดขึ้นกับเธอใช่ไหมบอกปัญหามาให้ฉันรับฟังหน่อยสิ Misao เขาฟัง misao ด้วยงั้นเหรอ เธอมาหาฉันเมื่อวันก่อนแต่ฉันไม่อยู่อ่ะต้องขอโทษด้วยนะ เอาล่ะฉันรู้กับสิ่งบาดแผลที่ ได้เผชิญมาแล้วล่ะแต่ฉันไม่สามารถช่วยได้แต่รู้สึกว่าฉันได้ยินเธอพูดออกมาเนี่ย เธอเนี่ยไม่ควรที่จะโดนอะไรอย่างนี้เลยนะ คุโรตะโกหกหรือเปล่านะทำไมคุโรตะต้องโกหกฉันด้วยล่ะ อ้าวมีบางอย่างที่เธอบอกฉันไม่ได้งั้นเหรออาจารย์คะคือฉัน อกหักนะคะ ฉันมันโง่เองไงค่ะ โอ้โหนี่ อย่าไอ้นี่ไปเลยนะทุกคนก็อกหักได้หมดแหละนะ อะ คุณก็เคยมีประสบการณ์อย่างนั้นเหมือนกันเหรอครับคุโรตะ มีสิกูโตก่อนมึงนะกูอาบน้ำร้อนมาก่อนมึงอีกเอาใจเย็นอันนี้พักเองนี่พักเอง <laughs> มันก็แค่ แต่คุณนี่เป็นคนดีจังเลยนะคะเนี่ย ก็แปลกทำไมทุกคนถึงชอบคุณน่ะ <laughs> ตั้งแต่ฉันเกิดมาเนี่ยก็ ฉันก็ยังคงมีความ อะไรวะเขาเรียกว่าไงอ่ะ เสน่ห์เย้ายั่วยวนหยอกหยอกหยอก โอเคค่ะ แล้วมึงค่ะเซมาคอมด้านหลังเอาละ ที่อาจารย์คะ เธอคงไม่ชอบอะไรแบบนี้สินะอย่าซีเรียสไปเลยนะเธอคงซีเรียสมากเอาล่ะใจเย็นๆนะ อาจารย์ทำเหี้ยอะไรอีกเนี่ยอาจารย์คะปล่อยกูไอ้เหี้ย อ๋อมือเธอนี่สวยจังไอ้เหี้ยนี่อาการหื่นแดกมาอีกแล้วนี่มันไม่ตลกเลยนะคะอาจารย์ เธอนี่สวยจังเลยนะ misao อ้าวไอ้เหี้ยไอ้อาจารย์มึงไอ้เหี้ย วิ่งออกมาเป็นกูวิ่งออกจากโรงเรียนแล้วมึงจะเดินทำห่าอะไรล่ะ วิ่งหนีทำไมอ่ะเธอเกลียดฉันเหรออ่ะ ไหนว่าฉันน่ารักไงอ่ะ มานี่สิไม่ <laughs> ไม่มันเปิดไม่ได้อ่ะอ๋อกูล็อกประตูไว้ตั้งนานแล้วแหละกูกันไว้แล้วมึงต้องทำอะไรอย่างนี้อ่ะอีห่อเปิดเดี๋ยวนี้นะเปิดสิเปิด เอาล่ะ ออกไป โอ้โห อาเซมาคอม อาเซมาคอมโหเสียง โอ้โหเสียง รบเร้าใหญ่เลยมึง เฮียทำไมทำไมทำฉันอย่างนี้ทำไม ไม่มีใคร ไอ้ยะไอเลยทำเสียงอาจารย์แบบ ลาก ทำอะไรอ่ะ มึงหั่นศพเหรอ ไอ้เหี้ย อาจารย์แรกเคาน์เตอร์ว่ะ เธอจะเป็นของฉันไอสัตว์จะไปแล้วครับผม อ่ะเอ้ยอันไหนมึงผ่าศพวะไอ้เหี้ยทำไมกู เห็นตัวมันครบวะกูคิดไปเองป่ะน่ะ โอ้ไม่นะ นั่นมันอาจารย์คุรุตะเป็นคนฆ่า misao โรงเรียนนี้มันกลับไปปกติแล้ว misao กำลังเรียกฉันน่ะ เฮ้ยนี่มึงจะไปไหนอะ อะไรนะฮะเรื่องราวก็จะจบยังไงมาดูกันนะ ทำการเอามือคุ้ยเขี่ยนะฮะ นะเราก็จะเจอ misao นะฮะนอนซีดเป็นไก่ตาแตกตรงนี้นะฮะ เฮียซีดเป็นตีนไก่แถวบ้านกูเลยมึง ฉันเจอเธอแล้ว misao เป็นวิญญาณนะขอบคุณมากเลยที่ตามหาฉันน่ะ misao ท้องฟ้า อรุณเบิกฟ้าแล้วสินะนกกาก็โบยบินออกหากินไม่ใช่เฮียกะนกขุนทองก็มา นี่มันห้อง consult room ใช่ไหมอ่ะ แสดงอย่าบอกนะว่ามิโตกาวาระคุณอยู่ในนี้อ่ะจะเฮียอะไรเนี่ย เฮ้ยมึงมายืนทำหาตรงนี้เนี่ย มิโตกาวาระอยู่นั่นหรือเปล่าอ่ะใครคือมิโตกาวาระวะก็นักเรียนที่เป็นหัวหน้านั่นไงอ่ะบ้าบออะไรของมึงว่า consult อะไรก็กูเนี่ยเป็นหัวหน้าแผนกอะไรของมึงเนี่ย แล้วที่นี่ก็ไม่มีมิสเตอร์กาวาระอะไรของมึงด้วยอย่าร้อน เมาและเพ้อเจ้อจริงๆเลยเนี่ยเด็กคนนี้ อะหยอกหยอกหยอกนะฮะ เยสมิสเตอร์ร้านคุงว่ะกูเห็นมิสเตอร์ร้านคุณแม่งตายอยู่ในห้องเปียโนทุกๆอย่างมันกลับไปปกติแล้ว อายากะโยชิโนะ ได้พักผ่อนแล้วก็จากไปแล้ว คนที่เป็นคนฆ่ามิสเตอร์ก็คืออาจารย์คุโรตะ เธอไม่ต้องแคร์อะไรแล้วสินะ ทุกคนก็ได้ตายห่าจากโลกนี้ไปแล้ว เธอได้ปล่อยไปแล้วฉันไม่เคยลืมเลยว่าโยชิโนะ อาจารย์คุโรตะได้ทำอะไรไว้กับเธอ แต่ฉันแปลกใจจังเลยนะมิโตโอนิกาวาระเนี่ยเขาตายจากโรคนั้นหรือเปล่า เอาละ นะก็ไม่มีฉันไม่ได้เห็นมิสเตอร์กาวาระหรือว่าขี้หีตั้งแต่นั้นมาเลย <laughs> ฉันไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ เฮ้ยมึงตรงนั้นน่ะหันหน้ามันนี่ดิ ขอโทษค่ะ อะตึบตับตึบตับ misao ก็หายตัวไปและร่างของเธอก็ถูกพบแต่ไม่มีหลักฐานอะไรเลยนะฮะใช่ป่าวะกูไม่แน่ใจ อาจจะเป็นว่าเธอเนี่ยไม่เคยเจอกันเลย แต่ว่า ทั้งหมดนั่น misao ก็ มีรอยยิ้มในตอนจบฉันแน่ใจได้ว่าเธอถูกปลดปล่อยจากความเจ็บปวดแล้ว ฉันดีใจนะ misao เฮีย เฮ้ย อย่าจบพีคดิ เอา จบอย่างนี้เลย เอาจบอย่างนี้เลย จบแล้วอะจบแล้วอะจบแล้วจบแล้วจบแล้ว จบจากซีรีส์นี้แล้ว อะไรนะฮะ สำหรับข้อคิดเกมนี้นะฮะ ความรักเนี่ยเรามองว่ามันก็เป็นสิ่งที่สวยงามนะฮะในเมื่อเรามองเห็นคุณค่าของกันและกันนั่นเอง แล้วความรักที่ดีเนี่ยนะฮะเมื่อเรามองเห็นคุณค่าซึ่งกันและกันแล้วเนี่ยเราจะต้องเป็นขาของตัวเองให้ได้ก่อนนะฮะแล้วถึงจะหาขาของอีกคนนึงเพื่อก้าวไปด้วยกันนั่นเองนะครับผมข้อคิดของเรื่องนี้นะฮะ คือควรเห็นคุณค่าซึ่งกันและกันนั่นเองนะครับผม สำหรับเกมนี้นะฮะก็ต้องให้คะแนนความกวนส้นตีนนะฮะกูให้เลย18เต็ม20นะฮะเนื่องจากค่ากูโหดมากนะฮะ ก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมจบซีรีส์ Misao แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับไปละ วู้ฮู้